งส้มส้มอืม สีสวยนะคะ Beautiful เห็นอีกลูกหนึ่ง สีแดงแดงส้มส้ม What beautiful สีส้ม ลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ไม่น่ากินได้ค่ะ Beautiful but can't eat, cannot eat สวยแต่กินไม่ได้ค่ะ เนาะสวยแต่กินไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ Not useful, useless ไม่มีประโยชน์ก็ต้องทิ้งค่ะ เนาะเกิดมาสวยก็ต้องกินได้ด้วยนะ ทิ้งค่ะ ไม่มีประโยชน์ทิ้ง เนาะคุณครูมาทำความสะอาดต้นกล้วยวันเสาร์ค่ะ เป็นประจำทุกวันเสาร์วันละสองสามชั่วโมงค่ะ